สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับกบอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามาทำแขนงกะหล่ำผัดหมูสามชั้นนะคะ ตอนนี้ผักเราก็ยังมีอยู่นะคะ จะทำเมนูผัดผักไปเรื่อยๆนะคะ ปล่อยไปยาวๆค่ะ อันนี้ก็มาดูส่วนผสมกันนะคะ หมูสามชั้นที่เราหั่นเตรียมไว้นะคะ อันนี้เป็นกระเทียมสับกับพริกนะคะ รสดีนะคะ ซอสฝาเขียวนะคะ น้ำมันหอยค่ะ แล้วก็น้ำปลานะคะ อันนี้เป็นแขนงกะหล่ำนะคะ ที่ทุกคนเคยเห็นนะคะ มันเป็นแขนงกะหล่ำนะคะ ไม่ใช่แขนงคะน้านะคะ เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ จุดแก๊สเลยนะคะ กระทะของเราก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ใส่พริกกระเทียมที่เราเตรียมไว้นะคะ ผัดให้หอมเลยนะคะ พริกกับกระเทียมเริ่มเหลืองแล้วนะคะ ใส่หมูสามชั้นลงไปค่ะ อืม กลิ่นเริ่มหอมแล้วค่ะ โอ้ย เริ่มฉุนแล้วนะคะ จะจามค่ะ ผัดหมูสามชั้นให้สุกก่อนนะคะ หมูของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผักลงไปค่ะ ใส่ผักลงไปเลยนะคะ ใส่ผักลงไปแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงรสกันนะคะ ใส่รสดีไปนิดหน่อยค่ะ ซอสฝาเขียวนะคะ น้ำมันหอยนะคะ น้ำปลานิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลไปนิดหน่อยนะคะ อืม สีสันน่าทานมากเลยค่ะ ผัดแขนงกะหล่ำของเราก็สุกแล้วนะคะ เราจะมาเสิร์ฟใส่จานด้วยกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตักเสิร์ฟใส่จานเลยค่ะ สีสันน่าทานนะคะ ผัดผักของเรา แขนงกะหล่ำนะคะ หมูสามชั้น เสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ?